อะไรอ่ะ ขโมยไข่เหรอเนี่ย โอ๊ยไข่ก็ฟองนึงไม่กี่บาทไม่มีปัญญาซื้อเหรอไงอย่าให้ฉันเจออีกนะ อ้าวรับอะไรดีจ๊ะ
เจครับผมมีไข่มาขาย
จ้ะ กี่ฟองล่ะ
4ครับ
4 ฟอง มันเท่ากับไข่ที่ฉันหายไปเลยอ่ะเธอหรือเปล่าที่ขโมยไข่ฉันไปอ่ะ
นี่เจพูดเรื่องอะไรอะไข่เนี้ยผมได้มาจากไก่ที่บ้านผมเพิ่งออกไข่เมื่อเช้าเอง
ก็มันตรงกับที่ฉันหายใครจะไปเชื่อล่ะเอาคืนไป ฉันไม่ซื้อ
แต่เจครับเจไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับว่าแต่ที่ร้านเจรับสมัครพนักงานไหมครับคือผมกำลังตกงานนะครับ
โอ๊ยฉันไม่มีปัญญารับสมัครพนักงานหรอกลำพังฉันขายของยังไม่พอกินพอใช้เลยจะไปไหนก็ไปไปเกะกะหน้าร้าน ไปสิ
ไข่ไหมครับ ช่วยซื้อไข่หน่อยนะครับ
ขายยังไงอะ
4 ฟอง15 บาทครับ
4 ฟอง15 บาท10 บาทได้ไหม
พี่สาวครับพี่สาวมีตั้งแบงค์ร้อยแบงค์20แค่5 บาทอย่าต่อผมเลยนะครับ
จะขายไหม4 ฟอง10 บาทอะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไข่ก็ได้ครับ
ก็แค่เนี้ยเอาไปเอาไข่มา
เจ๊ครับ ผมมี10 บาทมีขนมปังอะไรซื้อได้ไหมครับพอดีผมหิวอะครับ
เมียแน่จะเอาไหม
เอาครับ ไข่ไหมครับไข่ไหมครับซื้อไข่ไหมครับ
ไอ้คนเล่ร่อน ยังจะมีหน้ามาขายแถวนี้อีกเหรอดูสิเนี่ยเห็นขายมาตั้งหลายวันละ3 ฟอง10 บาทฉันขาย3 ฟอง15 บาทอะมีใครที่ไหนเขาทำกันแบบนี้มาตัดราคากันแบบนี้จะไปไม่ไป
เจ๊เจ๊
ไป ไป
ไข่ไหมครับ ช่วยซื้อไข่หน่อยนะครับ พี่ครับช่วยซื้อไข่หน่อยนะครับ
ขายยังไงอะ
3 ฟอง10 บาทครับ
3 ฟอง10 บาทเหรอ เออมาพี่ซื้อเอง ให้20เลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
โอเคไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขายดีๆ
ขอบคุณมากครับ เจ๊ครับวันนี้ผมซื้อ2ห่อเลยครับ
เมื่อกี้ขายไปเท่าไหร่ละเราอะ
อ๋อเมื่อกี้ผมขายไป3ฟอง20 บาทครับ
3 ฟอง 20เหรอ จ้ะ
ไปแล้วนะเจ๊ ไข่ไหมครับ ไข่ไหมครับ ซื้อไข่ไหมครับ
ขาย ขายไงครับ
6 ฟอง20 บาทครับ
เอา
เอา6 ฟองเลยนะครับ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ขนมปังอะไร
ผมไม่ได้มาซื้อขนมปังครับเจ๊ ผมมาซื้อน้ำมัน
65 บาท
แต่เจ๊ครับผมมีแค่20 บาทอะ ขายผมหน่อยนะครับ
อย่ามาตลก65 บาท20 บาทซื้อได้ยังไง
แต่เจ๊ครับผมมีแค่20 บาทจริงๆอะเจ๊ถ้าเจ๊ไม่ขายผมวันนี้ผมไม่มีน้ำมันไปทำกับข้าวแน่เลยครับเจ๊
ก็ 20มันจะซื้อได้ยังไง อย่ามาทำโง่หน่อยเลย
แบ่งขายผมก็ได้นะเจ๊เจ๊ผมขอละเจ๊ นะเจ๊แบ่งขายผมก็ได้20 บาทนะครับผมมีแค่นี้จริงๆอะเจ๊ นะเจ๊นะ
แล้วเท่านี้นะ20อ่ะ
ได้ครับเจ๊นี่ครับ20 บาท
มาประหลาดฉันขายให้เธอคนเดียวนะ
ขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณนะครับ พอตายแล้วเราขอบคุณนะครับเจ๊ ดีครับเจ๊วันนี้เอาน้ำมัน20 บาทเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหม โอเคไหม เอาละ
นี่ครับเจ๊ ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยขโมยช่วยด้วย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ย
กลับมานะอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
คุณ เป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ย
เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรเลยครับ
ตายแล้วไข่คุณแตกหมดเลยกระเป๋าฉันก็โดนขโมยไปแล้วอะฉันไม่มีอะไรชดใช้ให้คุณเลยอะ แต่ฉันมีลอตเตอรี่อยู่ใบหนึ่งอะ คุณเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่นี้เองช่วยเหลือกันไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอก ถือเป็นคำขอโทษแล้วก็คำขอบคุณที่คุณยังช่วยฉันไล่ตามโจรด้วยอะ รับไว้เถอะคุณ ขอบคุณคุณมากจริงๆนะ
ผมก็ต้องขอบคุณคุณมากนะครับ
เอ้าไม่เอาถุงมาใส่น้ำมันล่ะ
อ๋อเจ๊วันนี้ฉันไม่มีเงินอะ แต่ฉันมีอันนี้ลอตเตอรี่
เอาไปทำอะไร
ฉันขอเอามาแลกน้ำมัน1 ขวดได้ไหมครับเจ๊
น้ำมัน70 บาทเองนะ ลอตเตอรี่เธอ80นะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับเจ๊ขอแค่น้ำมันไปทำกับข้าวกินก็พอครับ
ก็ได้เห็นว่าเป็นคนดีนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเลขอะไร508อ่ะเอาไป
ขอบคุณมากครับเจ๊ ขอบคุณจริงๆนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก 9
9
4
4
3
3 5
5
5
0
0 8
8
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เป็นอะไรเนี่ย
5 0 8 9 4 3 5 0 8รางวัลที่หนึ่งไง
อย่าบอกนะเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งใบที่แกซื้อให้ฉันไง
อุ้ยเจ๊จริงปะเนี่ยเจ๊ รวด
เดี๋ยวฉันแบ่งให้แกครึ่งหนึ่ง
อุ้ย แต่เจ๊ครับผมว่าเรามา ร่วมกันทำธุรกิจดีกว่าเจ๊
ทำธุรกิจเหรอ เอา
แม่นายครับ ตอนนี้แผงเราก็เต็มทุกแผงแล้วแล้วตลาดเราอ่ะก็เป็นที่รู้จักของละแวกนี้
ฉันว่านะสี่แยกข้างหน้าเนี่ยจะเปิดสาขา2ดีไหม
ผมว่าทำเลโอเคเลยนะครับ
นะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราไปดูกันไปเก็บค่าแผงกันเถอะปะ
ไป
เดือดหรือยังนะ หู เดือดได้ที่ละ พร้อมเปิดร้าน ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาละจ้าก๋วยเตี๋ยวน้องไอซ์จ้า
โอ้ย พี่อะคิดถึงน้องไอ้น้องไอ้หลับตาคิดถึงแต่น้องไอ้เห็นหน้าฝรั่งฝรั่งแบบเนี้ยพี่อะไปเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วนะ
จริงเหรอจ๊ะพี่ช็อปอย่างสีเหลืองละจ๊ะ
Yellow อย่างมีดอะวีโก้ <laughs> ตะเกียบอะยังมีคู่แล้วเมื่อไหร่ you อะจะมีใจล่ะจ๊ะ
แล้วพี่ช็อปจะเอาอะไรล่ะจ๊ะ
เอาบะหมี่เหมือนเดิมนะอุ้ยทำงานเหนื่อยไหมอะพี่อะอยากเข้าไปซับเหงื่อให้น้องไอซ์จังเลย
ไปนั่งเลยจ้ะ
ไล่ตลอดเลยนะ
<laughs> มีเหลืองเหมือนเดิม
น้องไอจ๊ะพี่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ หล่อยังเนี่ยเรา
เรียบร้อย
ได้ยังจ้าน้องไอ
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณนะ
ทานให้อร่อยนะคะ
Thank you เฮ้ย แม่ค้า แม่ค้า
จ้า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
นี่ บอกตั้งกี่รอบแล้วว่าผักอ่ะอย่าทำสุกๆมาไม่ชอบ โอ้ย แล้วต้นหอมเนี่ยเอามาโรยหน้าทำไมกินไม่ได้ต้องเป็นผักชีเท่านั้นถึงจะโรยหน้าได้เข้าใจไหม แล้วกระเทียมเจียวเนี่ยจะใส่มาทำไม ไม่ชอบไปเปลี่ยนมาใหม่เลย
ได้จ้ะฉันไปเปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะ
เฮ้ย เอาจานเก่าไว้ตรงนี้แหละเอาไว้เป็นความผิดพลาดของน้องไงแต่จานนี้ไม่จ่ายนะไปทำมาใหม่ไป
ได้จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะ
ย้ำแล้วย้ำอีกบอกตั้งกี่รอบแล้ว
ฉันละหมั่นไส้จริงๆเลยพี่ขนมปังฉันมากินร้านพี่ไอทุกวันนะก็เห็นไอ้หมอเนี่ยทุกครั้งเลยจูจี้เรื่องมากอะไรของเขาก็ไม่รู้สั่งก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็เหมือนจะได้กิน 2-3 ชามเลยนะพี่
แต่พี่ก็เพิ่งเคยมาหาแกครั้งแรกนี่แหละ
ถ้าพี่มากับฉันบ่อยๆนะได้เห็นตาหมอเนี่ยทุกครั้งแน่นอนโอ้ย พี่ไอก็ใจดีเกินหน้าเกินตา
เออรู้แล้วรีบกินจะได้ไปจ่ายตังค์ พี่อิ่มแล้วแกอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วพี่
ไปจ่ายตังค์
ไป เท่าไหร่จ๊ะ
ธรรมดา2 จาน 80จ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่พี่ไอซ์อย่าหาว่าฉันยุ่งเลยนะทำไมพี่ถึงต้องยอมใจดีกับไอ้ลูกค้าพันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะคิวพี่อย่าทำมาค้าขายอะไรที่ยอมได้ก็ยอมกันไป
แม่ค้าเนี่ยทั้งใจเย็นแล้วก็ใจดีด้วยนะ
แต่ถ้าใจดีอยู่แบบเนี้ยระวังร้านจะเจ๊งเอานะพี่
คิวไปกลับบ้าน
ไปก่อนนะจ๊ะจ้ะ
เออ น้องไอจ๊ะ คือวันเนี้ยพี่เครียดมากเลยอ่ะ
ทำไมอะจ๊ะ
คือพี่ไม่รู้ว่าผมพี่ยาวพอที่จะมัดใจน้องไอได้หรือยังอ่ะ
คิดว่าผมโสดซะอีก
แต่ผมก็โสดนะโสดด้วย <laughs> แล้วน้องอ่ะโสดหรือเปล่า
แล้วพี่ช็อปจะเอาอะไรดีจ๊ะ
เออเอาบะหมี่แล้วกันเหมือนเดิมนะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวรอบนี้ทำให้พิเศษเลย
ขอบคุณนะ
ไปนั่งเลยจ้ะ
พี่ไอจ้า
อ้าวคิว
สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยจ้า
อะไรจ๊ะ
เอาเล็กเนื้อน้ำตกจ้ะ
เล็กเนื้อน้ำตกเนาะได้จ้ะ
พี่ไอจ้านี่ชามของใครอะจ๊ะ
อ๋อถ้วยนี้ของพี่ช็อปโต๊ะนู้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันเอาไปเสิร์ฟให้ไหมจ๊ะ
ได้สิพอดีเลยถ้วยพี่ก็ใกล้จะหมดละงั้นพี่ขอไปล้างถ้วยก่อนนะฝากคิวด้วยนะ
ได้เลยจ้ะไม่มีปัญหาอะไรเลย
ขอบใจมากนะจ๊ะ
จ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้า
ทำไมเผลอแป๊บเดียวแม่ค้าแกเป็นพ่อค้าแล้วเนี่ย
ไอหมอนี่หุบปากไว้กินก๋วยเตี๋ยวเถอะนะชิ
สวรรค์กับนรกมันต่างกันแค่นิดเดียวจริงๆ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยดีกว่า อี ไม้จิ้มฟันในถ้วยก๋วยเตี๋ยว แม่ค้า แม่ค้ามานี่อยู่นี่นะ แม่ค้า
จ้า
ปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ไงเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าจ้าพี่ช็อป
เห็นไหมเนี่ยว่ามันมีไม้จิ้มฟันอยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นี่ถ้าฉันเผลอกินเข้าไปอ่ะแล้วมันไปติดคอติดกระเพาะฉันอ่ะรับผิดชอบไหวหรือเปล่านี่หน้าตาก็ดีนะทำไมอนามัยไม่ดีเลยอ่ะ
พี่ช็อปเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะไอจำได้ว่าตอนที่ไอทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะไอดูความสะอาดเรียบร้อยหมดเลยนะหรือว่าพี่ช็อปทำหล่นเองหรือเปล่าจ๊ะ
นี่ไอจะโทษเป็นความผิดพี่เหรอ ได้ถ้าเป็นแบบเนี้ยพี่จะไปฟ้องบคสให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลย
พี่ช็อปนั่นมันสคบหรือเปล่าจ๊ะ
เออนั่นแหละจะฟ้องให้หมดเลย
หยุดโวยวายกันได้แล้ว ฉันเนี่ยแหละเป็นคนเอาไม้จิ้มฟันลงไปในชามนี้เอง เรื่องมากดีนัก โดนซะบ้าง ก็แกน่ะเรื่องมากไม่เห็นใจแม่ค้าเลยก๋วยเตี๋ยวชามละแค่40 บาทแกยังจะเอาโน่นจะเอานี่เห็นมาร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ละทีนะก็สั่งชามเดียวแต่ก็ยังจะเรื่องมากเอา2 ชามแกนี่มันเป็นคนยังไงอะฮะฉันเห็นแล้วฉันหมั่นไส้โดนแบบเนี้ยมันยังน้อยไปฉันก็ขอโทษแล้วกันนะ แล้วพี่ไอซ์อะก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอีกอย่างหนึ่งนะไม้จิ้มฟันในชามอะมันก็ยังไม่ได้ใช้ด้วย
เออพี่ช็อปไอต้องขอโทษแทนคิวด้วยนะจ๊ะขอโทษจริงๆจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมได้ยินแบบเนี้ย ผมก็คิดได้แล้วว่าผมเป็นคนผิดเอง ผิดที่เรื่องมาก ขนาดลูกค้าด้วยกันเองอ่ะ ยังหมั่นไส้เอาเลย
แต่คิวทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะถ้าร้านพี่เกิดความเสียหายขึ้นมาคิวจะรับผิดชอบไหวไหม อย่าทำอีกนะเข้าใจไหม
จ้ะ
ขอโทษอีกครั้งนะพี่ช็อป
ขอโทษนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่ต่อไปนะ ผมสัญญานะ ว่าผมจะเป็นลูกค้าแบบปกติไม่เรื่องมากอีกแล้วอ่ะ แล้วเรื่องเนี้ยปล่อยไปเถอะ ผมไม่เอาเรื่องหรอก
ดีแล้วจ้ะพี่
งั้น มื้อเนี้ยไอให้กินฟรีเลย
แต่ไม่เอาไม้จิ้มฟันแล้วนะ
ไม่มีละจ้า
แล้วฉันล่ะจ๊ะให้กินฟรีไหม
แกต้องมาล้างจานให้ฉันเลยข้อหาเอาไม้จิ้มฟันใส่ให้ลูกค้าเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปช่วยล้าง
อุ๊ยดีเลยจ้ะจะได้ไม่ต้องล้างคนเดียว